สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ วันนี้เรามาขายผ้ากันแล้วนะคะ ขายผ้าพื้นค่ะ ผ้าสำหรับตัดเสื้อนะคะ เป็นผ้าสีพื้นนะคะ อยากได้สีไหน ทักทายเรามาเลยนะคะ หน้ากว้างของผ้าสีพื้นเนี่ยเป็นผ้าทอนะคะ หน้ากว้าง 35 นิ้วนะคะ กว้างมากค่ะ 35 นิ้ว ยาวนะคะ 2 หลาค่ะ ผ้าเราจะขายเป็น 1 ผืนเท่ากับ 2 หลานะคะ จะไม่แยกขายเป็นเมตร ไม่แยกขายเป็นหลานะคะ เราจะขายเป็นผืนนะคะ 1 ผืนเท่ากับ 2 หลา หน้ากว้าง 35 นิ้ว ตัดเสื้อได้ 1 ตัวเสื้อสวยๆนะคะ เราจะแพ็คไว้แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีสีอื่นๆนะคะ อยากได้สีอะไร สีชมพู สีครีมนะคะ แบบนี้นะคะที่เราจะขาย แบบนี้นะคะ ก็มาเลือกซื้อกันได้เห็นไหมคะ เรามาเลือกซื้อกันได้ที่ร้าน แบบนี้นะคะ เราก็จะขายผืนละ 350 นะคะ 350 เราส่งถึงบ้านเลยค่ะนะคะ ส่งถึงบ้าน แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางเราจะขายผืนละ 400 นะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดค่ะสำหรับลูกค้ามาหน้าร้านก็จะถูกหน่อยนะคะ นี่นะคะ ส่ง 350 นะคะ ไม่ว่าสีอะไรเราก็จะส่ง 350 นะคะ สีแดงหรือสีอะไรทักทายเรามาได้เลยค่ะ อยากได้สีอะไรโทรมาสอบถามกันได้นะคะ